สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 376 เมืองเซียนตะวันออกเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่า จางลั่วเฉินทำไมเมื่อกี้เจ้าต้องมาขวางข้าด้วย พอขึ้นมาบนเรือเซียนมังกรขาวแล้วตัวมู่ซิงหลิงก็สะบัดมือจางลั่วเฉินออกและถลึงตาทั้งสองข้างขึ้น ในแววตายังคงมีประกายเยือกเย็นเห็นได้ชัดว่าโมโหมาก จางลั่วเฉินกล่าวข้ากับซิวอิงโหลเดิมก็แค่ประลองกระบี่กันธรรมดาธรรมดาไม่ได้สนิทสนมอย่างที่ท่านเข้าใจทุกคนล้วนแต่เป็นนักเรียนของสำนักต่อสู้เมืองอูเหมือนกันแล้วทำไมจะต้องทะเลาะกันถึงขั้นเข้าไปจัดการนางด้วยล่ะบางทีเจ้าอาจจะมองเป็นคนสำนักเดียวกันก็เลยไปช่วยชี้แนะวิถีกระบี่ให้นางแต่ว่านางกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยหรือว่าเจ้ามองไม่ออก คนอื่นจะคิดอะไรก็ไม่สำคัญที่สำคัญคือตัวเองต่างหากที่คิดยังไง จางเฉินกล่าว ตัวมู่ซิงหลิงกอดอกขึ้นมาแล้วกล่าวว่า งั้นเหรอข้าเห็นกับตาว่านางจูบเจ้า ได้ยินอย่างนั้นซือสิงคงและฉางชีชีรวมถึงกระต่ายกลัวที่กำลังแทะยาหลิงอยู่ก็พากันหมุนตัวกลับมาแล้วจ้องไปที่จางลั่วเฉินอย่างตกใจทุกคนตะลึงไปเหมือนกันฉางชีชีกล่าวมาด้วยน้ำเสียงที่อิจฉาและเลื่อมใสว่าสวรรค์ศิษย์น้องจางมีเรื่องอย่างนี้จริงๆหรือ ซืออิงโหลเป็นถึงหญิงงามนางกลับมาจูบเจ้าก่อนเลยเหรอ ซือสิงคงก็เผยรอยยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่าข้าไม่เชื่อหรอกว่าแค่จูบธรรมดาธรรมดานะ ข้าเองก็ไม่เชื่อ ฉางชีชีรีบกล่าวต่อไปว่ามิน่าล่ะซืออิงโหลถึงได้เกลียดเจ้าขนาดนั้นที่แท้เจ้าก็เอาเปรียบนางไปแล้วนี่เองหากว่าข้าเป็นนางข้าต้องเกลียดเจ้ามากแน่ จางลั่วเฉินยิ้มแล้วส่ายหัวจากนั้นก็จ้องมาที่ตวนมู่ซิงหลิงแล้วถามว่าศิษย์พี่หญิงตวนมู่ทำไมท่านถึงได้รู้เรื่องนี้ได้ล่ะ ข้าแน่นอนว่าข้าไม่ทันได้ระวังก็เลยไปเห็นเข้าน่ะ ใบหน้าของตวนมู่ซิงหลิงมีท่าทางไม่เป็นธรรมชาติขึ้นมาแล้วรีบหมุนตัวกลับไปกลัวว่าจางลั่วเฉินจะจับพิรุธอะไรนางได้ โชคยังดีที่ฉางชีชีช่วยนางคลี่คลายสถานการณ์ว่า หากว่าเป็นเรื่องจริงสิน้องจาง เจ้าจะมีเสน่ห์เกินไปแล้วแค่ชี้แนะวิถีกระบี่ให้นางนิดหน่อยนางกลับพุ่งเข้ามาในอ้อมอกอย่างนี้ข้าได้เจอซิวอิงโหลหลายครั้งแต่ว่าทุกครั้งนางกลับไม่เคยมองข้าตรงๆเลยราวกับเป็นเขาน้ำแข็งข้ายังคิดว่านางเป็นเซียนบนสวรรค์เลยไม่ชอบมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่แท้ก็เป็นเพราะนางไม่ถูกใจข้านี่เองกลัวกลัวเบิกตาขึ้นและชะงักค้างไปพลางกล่าวว่าท่านเฉินสบายไหม จางลั่วเฉินยิ้มแย่ๆออกมาแล้วกล่าวว่าจริงๆแล้วนางก็ไม่ได้ถูกใจข้าเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นกันแล้วนี่ ฉางชีชียิ้มแล้วกล่าวว่ารอให้นางรู้ก่อนว่าแม้แต่ที่อีนายน้อยของกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยยังต้องมาแพ้กับเงื้อมือเจ้าคิดว่านางคงได้เสียใจอีกรอบแน่ข้าสังหรณ์ว่านิตยสารเฟิงหวินตะวันออกฉบับหน้าเรื่องที่เจ้าสู้กับตี้อีจะต้องขึ้นหัวแน่ การปรากฏออกมาของกระดูกมังกรจำต้องทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนไปหมดแน่ จางลั่วเฉินกลับไม่ได้ยินดีเลยแม้แต่น้อยใบหน้าของเขากลับเคร่งเครียดขึ้นมาแทน ในนิตยสารเฟิงหวินตะวันออกแน่นอนว่าต้องมีชื่อเสียงไปทั่วและกลายเป็นอัจฉริยะที่มีอำนาจและอิทธิพลมากแต่ว่าก็ต้องดึงดูดนักฆ่ายอดฝีมือจากเมืองเฮยมาแน่ รอนิตยสารเฟิงหวินตะวันออกฉบับหน้าออกมาแล้วชีวิตของจางลั่วเฉินจะต้องไม่ได้เรียบง่ายอย่างในตอนนี้แน่นอน เรือเซียนมังกรขาวนั้นใหญ่มาก มีอัญมณีนับแสนแสนเม็ดเป็นพลังงานไปกระตุ้นอักษรเพื่อทำให้มันลอยขึ้นไป บินไปยังเมืองเซียนตะวันออกจนเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นมา ดาวดวงหนึ่งก็คือเมืองหนึ่งเมือง ไม่รู้ว่าใช้เวลาสร้างมานานเท่าไหร่ เมืองเซียนตะวันออกถึงได้พัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ ไม่รู้ว่ามีจำนวนกี่ล้านล้านคนที่มาฝึกฝนทำงานและฝึกฝนที่เมืองเซียนตะวันออกนี้ ที่นี่มีการแข่งแย่งกันดูเดือดกว่าที่อื่นมาก แน่นอนว่าก็มีโอกาสมากกว่าด้วย เรือเซียนมังกรขาวลอยผ่านเมฆไป ยืนอยู่บนเรือก็สามารถมองเห็นแผ่นดินและมหาสมุทรด้านล่างได้ ไกลๆยังเห็นตำหนัก ตึก เจดีย์สูง สนามประลองยุทธและกลุ่มยอดพระราชวังที่ใหญ่โตได้ บนผืนน้ำมีเมืองที่อยู่บนเกาะ บนฟ้ายังมีตำหนักเซียนลอยอยู่ หลิงซี่ฟ้าดินที่เข้มข้นพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง แค่โคจรคัมภีร์ฝึกฝนก็สามารถดูดหลิงซี่จำนวนมหาศาลเข้าไปในร่างกายได้ และโคจรไปทั่วร่างทำให้คนรู้สึกสบายขึ้นมา หลิงซี่ของเมืองเซียนตะวันออกเข้มข้นกว่าที่อื่น10 เท่า ฝึกฝนที่นี่ก็สำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วมิน่าล่ะบรรดาจอมยุทธเหล่านั้นถึงได้พากันมาที่เมืองเซียนนี้ ซือสิงคงกล่าว จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่าหลิงซี่เข้มข้นก็เป็นแค่ความสะดวกอย่างหนึ่งเท่านั้น ที่สำคัญก็คือบรรยากาศการต่อสู้รอบๆเมืองเซียนตะวันออกต่างหาก ที่นี่มีพรรคที่มีอายุมากกว่าหมื่นปี มีตระกูลที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอารยธรรมยุคกลาง การต่อสู้ที่นี่เป็นไปอย่างเข้มข้น หากได้รับการชี้แนะจากปรมาจารย์ ก็จะสามารถเรียนรู้คัมภีร์ฝึกฝนและเพลงยุทธที่สูงส่งได้ แม้แต่เหลยจิ้งยังพยักหน้า การฝึกฝนการต่อสู้ไม่สามารถทำอย่างโดดเดี่ยวได้ จะต้องมีอาจารย์ที่มีชื่อเสียงคอยชี้แนะ ยิ่งเข้าใจการต่อสู้มาก และรวบรวมความรู้ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ถึงจะสามารถไปถึงขั้นเซียนได้ หากว่ารู้แค่คัมภีร์ฝึกฝน แต่ไม่ยอมเรียนรู้การต่อสู้อื่นๆเลย ต่อให้เจ้าฝึกฝนคัมภีร์ฝึกฝนขั้นราชา ก็ไม่สามารถเข้าไปสู่ขั้นเซียนได้ มีแต่ผู้ที่เข้าใจเท่านั้นถึงจะเป็นเซียนได้ เมืองเซียนตะวันออกมีแผ่นดินใหญ่ทั้งหมด5แห่ง มีผืนน้ำทั้งหมด12ที่ และยังมีเกาะอยู่อีกนับพันนับหมื่นเกาะ สำนักเซียนตั้งอยู่ที่เขตเมืองที่7ของแผ่นดินจินหง จะต้องเป็นที่ที่เจริญรุ่งเรืองมากแน่นอน ทั้งเขตตะวันออก ทุกปีไม่รู้ว่ามีจำนวนมากเท่าไหร่ที่มายังเขตเมืองที่7นี้ บ้างก็มาคารวะ บ้างก็มากราบอาจารย์ ยังไงก็ตาม ส่วนมากล้วนแต่เป็นอัจฉริยะที่แบกความฝันความหวังมาทั้งนั้น หวังว่าจะมาหาโอกาสและโชค หรือมีอาจารย์ที่เป็นครึ่งเซียนคนไหน ที่มาเห็นคุณค่าในตัวเขาเข้า จากนั้นก็รับเป็นลูกศิษย์ และได้กลายเป็นลูกศิษย์ของสำนักเซียน กลายเป็นคนที่อยู่เหนือคน ในเขตเมืองที่7นั้น ไม่เพียงแต่จะมีสำนักเซียนเท่านั้น ยังมีกลุ่มอำนาจอื่นๆที่ก่อตั้งสำนัก โรงมวย โรงกระบี่เล็กใหญ่ อยู่มากมายนับพันได้ สามารถกล่าวได้ว่าเขตเมืองที่7นั้นเป็นการรวมตัวของอัจฉริยะอยู่นับไม่ถ้วน มีคนเก่งมารวมตัวกันมากมาย และยังมีอิทธิพลพอที่จะกระทบต่อสถานการณ์ของเขตตะวันออกในวันหลังด้วย นับว่าเป็นที่รวมตัวกันของอัจฉริยะในเขตตะวันออกทั้งหมดเลยก็ได้ เข้ามาในเขตเมืองที่7แล้วผู้อาวุโสเสื้อคลุมเงินคนหนึ่งที่สำนักส่งตัวมาก็มานำพวกเหลยจิ้งจางลั่วเฉินและซือสิงคงไปยังที่พักแห่งหนึ่ง ถึงจะบอกว่าเป็นที่พักแต่ว่าจริงๆแล้วกลับเหมือนตำหนักใหญ่ของพระราชวังมากกว่า มีอาณาเขตกว้างขวางมาก ใช้เงินขาวหล่อเป็นกำแพง ใช้ทองคำมาสร้างเป็นเสา และสลักตกแต่งด้วยหยก บนพื้นก็ปูด้วยหินสีเขียว มองไปราวกับได้มาอย่างเขตเซียนในโลกมนุษย์ ที่พักศาลาใต้มีห้องทั้งหมด 36 ห้อง และห้องฝึกฝนทั้งหมด 360 ห้อง มีคนรับใช้ทั้งหมด 720 คน ในนั้นมี 27 ห้องที่มีคนพักอยู่แล้ว พวกเจ้าพักที่วังอยู่ฉานไปก่อนชั่วคราว ที่นั่นมีห้องทั้งหมด 10 ห้อง พวกเจ้าจัดการได้ตามสะดวก ผู้อาวุโสสคุมเงินคนนั้นแสดงท่าทีง่ายๆ และกล่าวต่อไปว่า การทดสอบเข้าสำนักเซียนรอบแรก จะมีขึ้นในอีก7 วันให้หลังนี้ พวกเจ้าต้องจำเวลาไว้ให้ดี อย่าให้พลาดการทดสอบไปล่ะ พอสั่งการเสร็จผู้อาวุโสสคุมเงินคนนั้นก็ถอยออกไป การปฏิบัติต่อนักเรียนของสำนักต่อสู้เมืองอู่เองเรียกว่าดีมากเลยแค่ที่พักที่หนึ่งคือเหมือนกับเป็นตำหนักที่เซียนอาศัยอยู่แล้ว ฉางชิชีชอบมากและเดินวนไปทั่ว เธอจึงคงกล่าวว่า ต่อให้ดียังไง พวกเราก็พักอยู่ที่นี่ได้แค่3 เดือนเท่านั้นพอผ่าน3 เดือนไปแล้ว หากว่าไม่ผ่านการทดสอบเข้าสำนักเซียน ก็มีแต่ต้องเก็บของแล้วกลับไป ฉางชิชีกำหมัดแน่นแล้วกล่าวว่า ข้าจะต้องผ่านการทดสอบเข้าสำนักเซียนให้ได้ วันหลังยังต้องพยายามให้เป็นประชาชนที่สามารถอยู่ในเมืองเซียนตะวันออกได้ตลอดไปด้วย มาที่เมืองเซียนตะวันออกแล้ว ฉางชิชีก็ถูกความหรูหราและเจริญรุ่งเรืองของที่นี่ดึงดูดเอาไว้แล้ว และก็มีจุดมุ่งหมายใหม่ขึ้นมา ทุกคนกลับไปยังห้องของตัวเองซือสิงคง ฉางชิชีก็อดใจไม่ไหว แล้วเดินออกมานอกที่พัก ไปเดินถนนของเขตเมืองที่ 7 เพื่อไปดูความหรูหราของเมืองเซียนตะวันออก แม้แต่ตัวมู่ซิงหลิงเองก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหน และออกไปจากที่พักตั้งแต่เมื่อไหร่ สวบ จางเฉินนั่งขัดสมาธิลงกลางห้อง แล้วเอากระบี่โบราณเฉินหยวนออกมา นิ้วก็ลูบไปที่ตัวกระบี่เบาๆ และแสดงสีหน้าครุ่นคิดออกมา ฝีมือการสร้างอาวุธของเสี่ยวเฮยมีจำกัด ทำได้แค่ต่ออักษรพื้นฐานในกระบี่โบราณเฉินหยวนได้เท่านั้น พลัง1 ใน 1,000ของกระบี่โบราณเฉินหยวนยังฟื้นฟูกลับมาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เมื่อมาที่เมืองเขตตะวันออกแล้ว ก็ได้เวลาไปเยี่ยมเยียนผู้อาวุโสคนนั้นซะหน่อย บางทีอาจจะมีแต่เขาก็ได้ที่สามารถช่วยฟื้นฟูกระบี่โบราณเฉินหยวนได้ ในหัวของจางลั่วเฉินปรากฏเงาร่างคนหนึ่งขึ้นมา ตาทั้งสองข้างก็หรี่ลงแล้วเก็บกระบี่โบราณเฉินหยวนเข้าไปในฝัก เขาแบกมันไว้ที่หลังและออกไปจากที่พักตามลำพัง แผ่นดินจินหงแบ่งเป็น 81 เขตเมือง ทุกๆเขตเมืองจะมีพื้นที่กว้างขวางมาก มีจอมยุทธมาพักอยู่นับล้านๆคนได้ นอกจากเขตเมืองทั้ง 81 เมืองแล้ว ยังมีเขาหลิงและสถานที่เซียนที่พิเศษอยู่มากด้วย ต้องรู้ว่าพื้นดินในเมืองเซียนตะวันออกมีค่ามาก การจะซื้อห้องเล็กๆห้องหนึ่งในเขตเมือง ก็ต้องเสียทรัพย์สินมหาศาล และทรัพย์สินก้อนนั้นก็พอที่ทำให้ทรัพย์สินทั้งหมดของผู้แข็งแกร่งขั้นมังกรมัจฉาหมดได้อยากจะอยู่ในเมืองเซียนเขตตะวันออก และครอบครองภูเขาหลิงยิ่งยากเข้าไปใหญ่ มีแต่เซียนจริงๆ หรือพรรคและตระกูลที่มีทรัพย์สินมหาศาลเท่านั้นถึงจะทำได้ ตอนนี้เดินทางมาครึ่งวันจางเฉินก็มาถึงด้านล่างของภูเขาหลิงแห่งหนึ่ง พูดชัดๆก็คือภูเขาหลิงทั้งแถบนี้เชื่อมต่อติดกันประมาณ 18 ลูกได้ ภูเขาหลิงทั้งหมดเชื่อมเข้าด้วยกันแล้ว ก็จะเรียกว่าที่เซียน แค่เห็นก็รู้ว่าเจ้าของของที่นี่จะต้องเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาแน่นอน ที่เซียนเทพกระบี่จางเฉินเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปยังป้ายที่ตั้งอยู่ตรงหน้า บนป้ายหินสลักอักษรโบราณเอาไว้ อักษรนั้นแฝงไปด้วยสำนึกกระบี่ที่น่ากลัวไว้ด้วย ตัวอักษรที่อยู่บนนั้นกลายเป็นเงาคน4คนแล้วลอยออกมาจากป้ายหิน จากนั้นก็แสดงกระบวนท่ากระบี่ออกมา ทุกๆคำก็ล้วนแต่เป็นตัวแทนเพลงกระบี่ที่ลึกล้ำอย่างหนึ่ง 800 ปีก่อนจางลั่วเฉินเคยมาที่นี่และได้เห็นป้ายหินรวมทั้งตัวอักษรบนนั้นแล้ว ทุกอย่างดูราวกับไม่ได้เปลี่ยนไป มีแต่ใบไม้ที่กองอยู่ที่พื้นเท่านั้นที่ดูเหมือนจะหนาขึ้น ที่เซียนเทพกระบี่เป็นที่สืบทอดของตระกูลจางมาหลายชั่วอายุคน และยังซื่อสัตย์ต่อตระกูลจางมาก 800 ปีก่อนของที่เซียนเทพกระบี่ก็คือลูกศิษย์คนที่ 6 ของจักรพรรดิหมิง ชื่อว่าหลู่หยวนจื่อ และเขายังไปถึงขั้นนักสร้างอาวุธระดับเซียนแล้ว แน่นอนว่าที่เซียนเทพกระบี่และฐานะของหลู่หยวนจื่อนั้นเป็นความลับมาก นอกจากจักรพรรดิหมิงและจางลั่วเฉินแล้ว คนที่รู้เรื่องนี้ก็มีไม่เกิน 5 คนเท่านั้น ตอนนั้นที่จักรพรรดิหมิงพาจางลั่วเฉินมาที่เซียนเทพกระบี่นี้ก็ได้บอกจางลั่วเฉินว่า หากว่ามีวันไหนที่ไม่มีทางไป และไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีก ก็จะมีแต่ลู่หยวนจื่อเท่านั้นที่สามารถเชื่อถือได้ ผ่านไป800 ปีแล้ว ปรมาจารย์หลู่ยังมีชีวิตอยู่ไหมนะ จางลั่วเฉินบีบมือแน่นในใจก็สับสนไปหมด ตอนนั้นลูกศิษย์ใหญ่ทั้ง 8 คนของจักรพรรดิหมิงก็เป็นชายชราที่อายุเกิน100 ปีแล้ว ถึงแม้ว่าจางลั่วเฉินจะอยู่ในยุคเดียวกับพวกเขา แต่ว่าจริงๆแล้วอายุห่างกันมาก ผ่านไป800 ปี หากว่าลู่หยวนจื่อยังมีชีวิตอยู่ ก็น่าจะมีอายุได้990 ปีแล้ว แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ